สร้อยที่หนูใส่อยู่นะคะ จะเป็นสร้อยคอลายเดียวกัน ก็คือจะเป็นสร้อยคอลายโซ่เรือ แต่ตัวจี้นะคะพี่ขาจี้ก็คือจะเป็นงานที่แตกต่างกันพี่อย่างเช่นนี้เลย เอาเส้นล่างก่อนแล้วกัน จะเป็นจี้นะคะ งานโกแซนพี่ขาเป็นจี้โกแซนเป็นงานขัดทรายวิ้งวิ้งสวยๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นจี้มุกขาวเหลี่ยมมุกขาวพี่ขามีตัวอักษรเหมือนกันค่ะพี่ อยากให้พี่ๆช่วยดูว่าระหว่างเส้นบนกับเส้นล่างแบบไหนสวย ตัวนี้นะคะพี่นะคือปรับสั้นปรับยาวได้นะคะ พี่ๆจ๋าอันนี้แต่ว่าหนูใส่แบบว่า ไม่เท่ากันให้ดูเนาะเพราะว่าอยากเปรียบเทียบให้ดูว่าใส่ขึ้นคอไปแล้วอะพี่ๆมองกันว่าระหว่างจี้สีทองกับจี้สีขาวแบบไหนสวย แต่สำหรับหนูนะคะ สวยทุกสองแบบ สวยทั้งสองแบบ แต่ถ้าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกใจหนูนะ หนูชอบเป็นงานโกแซนขัดทรายสีทอง เอาง่ายเลยพี่ค่ะ เป็นงานแฟชั่น เป็นงานสแตนเลสเกรดพรีเมียมลูกค้าไม่ลอกไม่ดำวันนี้จะมาขายให้ ถ้าสมมุติว่าชอบงานจี้สีขาวกดเลือกได้เลยในตะกร้า ถ้าชอบสีทองกดเลือกในตะกร้าได้เลยหนูแปะพิกัดไว้แล้วพร้อมจะส่งจ้า